ยิ่งเข้าเดือนตุลาคมมาเรื่อยๆ เวลาของฤดูฝนก็จะค่อยๆน้อยลงตามไปเช่นกันนะครับ คลิปนี้จึงมาส่งสัญญาณให้คุณผู้ชมเตรียมปรับตัวกับช่วงเวลานับถอยหลังฤดูฝนปีนี้
สถานีวิทยุโทรทัศน์ไทยทีวีสีช่อง สาม ร่วมกับ สามร้อยหกสิบ องศาเอนเตอร์เทนเมนต์จำกัด ผลิตภัณฑ์ตราแม่ครัว เสนอ
สวัสดีครับ นี่คือสถานีรักโลก สามร้อยหกสิบ องศา กับผม แซ็ก ธนินวัฒน์ พัฒนวิรคุณ มาถึงวันนี้ก็ได้เวลาส่งสัญญาณให้คุณผู้ชมนับถอยหลังฤดูฝนปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เพื่อเข้าสู่ฤดูหนาวแล้ว เพราะตามปฏิทินฤดูกาลเราจะเปลี่ยนจากฤดูฝนเข้าสู่ฤดูหนาวในกลางเดือนตุลาคมของทุกปี แต่ปีนี้กรมอุตุนิยมวิทยาได้คาดการณ์ออกมาแล้วว่ากว่าจะเข้าฤดูหนาวก็ต้องรอไปจนถึงช่วงปลายเดือน จึงยืดเวลานับถอยหลังการสิ้นสุดฤดูฝนปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ให้กับเราไปอีกประมาณ หนึ่งถึงสอง สัปดาห์ สำหรับผลงานฤดูฝนปีนี้ถือเป็นม้าตีนปลาย คือมามีฝนดีจนฝนรวมทั้งประเทศ มากกว่าค่าปกติถึง ห้าเปอร์เซ็นต์ ก็ในช่วงปลายเดือนกันยายนนี้เองครับ จากการมาของพายุเตี้ยนหมู่ งั้นช่วงเวลาที่เหลือฝนจะไปต่ออย่างไรก็ดูตามนี้เลยครับชัดเจนแรกเหนืออีสานโดยเฉพาะตอนบนๆฝนจะค่อยๆลดลงและมีอากาศเย็นๆในตอนเช้าระวังฝนอาจมาพร้อมลมกระโชกแรงด้วย ชัดเจนต่อมาหลายภาคในตอนกลางของประเทศฝนยังตกหนักตกดีต่อเสี่ยงน้ำท่วมขังเน้นๆเจอฝนในช่วงบ่ายถึงค่ำเป็นส่วนใหญ่และชัดเจนสุดท้ายภาคใต้ฝนจะตกเพิ่มมากขึ้นยิ่งช่วงที่ไทยตอนบนเข้าสู่ฤดูหนาวภาคใต้ก็จะยิ่งมีฝนชุกหนาแน่นขึ้นไปอีกและความเสี่ยงพายุเข้าไทยก็จะไปอยู่กับภาคใต้แทนด้วยนี่คือสัญญาณความเปลี่ยนแปลงของช่วงเวลานับถอยหลังการสิ้นสุดฤดูฝนที่ผมส่งถึงคุณจากสถานีรักโลกสามร้อยสิบองศาสวัสดีครับ
สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์ตราแม่ครัว